คลองชัยนาทป่าสักจะท่วมเปล่าครับ
ปีนี้นะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมถามผอ.ที่ดูแลให้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เมื่อสักครู่นี้ชาวบ้านถามมานะครับว่า คลองชัยนาทป่าสัก ที่นำน้ำเจ้าพระยา ออกไปจากตอนบนของเขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็ไปทาง ซีก ตะวันออก แล้วไปลงที่เขื่อนพระราม 6เนี่ย ผ่านไป 2-3 จังหวัดเนี่ยนะครับ มันจะสามารถ ช่วยบรรเทา ภาวะที่เกิดขึ้นณขณะนี้ได้อย่างไร ในภาวะที่เอลนีโญเล่นงาน แต่ร่องมรสุมกลับพาดผ่านแล้วก็ทำให้ฝนฟ้าตกลงมาอย่างมากมาย คลองชัยนาทป่าสักตัวนี้ จะช่วย ป้องท่วมป้องแล้ง ให้กับพวกเขาได้ไหมครับ
ครับก็ขออนุญาต นำเรียนอย่างนี้นะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในช่วงของประสบกับมรสุมแล้วก็มีร่องความกดอากาศต่ำนะครับพาดผ่านทางภาคกลางของประเทศไทย นะครับรวมถึงภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานด้วยนะครับก็จะทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยที่ตกมาในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นตามหน้าข่าวต่างๆตามสื่อต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายๆพื้นที่ประสบกับภัยน้ำหลากแล้วก็น้ำท่วม เช่นเดียวกันครับในพื้นที่ภาคกลางนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยซึ่งมีต้นน้ำอยู่ที่ จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งเกิดจากแม่น้ำปิงนะครับแล้วก็แม่น้ำน่านเนี่ยมาบรรจบกันที่จังหวัดนครสวรรค์ปัจจุบันเนี่ยจากฝนปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่นะครับเราคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำนะครับที่สถานี C2 สถานีวัดน้ำที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย 1,800 ถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือประมาณ 1,555 ล้านลูกบาศก์เมตร ต่อวัน ถึง 170 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ผนวกกับ ปริมาณน้ำส่วนหนึ่งนะครับจากลุ่มแม่น้ำสแกกังแล้วก็แม่น้ำสาขานะครับอีกประมาณ 200 ถึง 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือประมาณ 17 ถึง 26 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เพราะฉะนั้นรวมแล้วหน้าเขื่อนเจ้าพระยานะครับจะมีน้ำไหลหลากมาหน้าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย ประมาณ 2,000 ถึง 2,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือประมาณ 170 ล้านถึง 200 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าปริมาณน้ำมวลน้ำมากอย่างนี้นะครับ ประชาชนก็จะเป็นห่วงถึงสถานการณ์การระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาว่าจะส่งผลกระทบ
ครับ
อย่างไรนะครับกรมชลประทานเองเนี่ยก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการระบายน้ำที่จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดนะครับโดยการกำหนด ช่วงห่วง ของการระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ในช่วง 1,600 ถึง 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
พอๆกัน
พอๆกันนะครับหรือไม่ระบายท้ายเนี่ยไม่เกิน 155 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็คือสูงสุดคือ 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ155 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันไม่เกิน นะครับ วิธีการที่จะช่วย นะครับบรรเทาให้การระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ก็ต้องมีการผันน้ำ ทั้งทางตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาและตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ทางด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาก็อยู่ในเขตความรับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่10ครับ ซึ่งเราจะรับน้ำผ่านปตรมโนรมเนี่ยเข้าสู่คลองชัยนาทป่าสัก
อืม
รวมถึงรับน้ำผ่านปตรมหาราชเข้าสู่คลองชัยนาทอยุธยา เพราะฉะนั้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือ
ครับ
ปตรมโนรมซึ่งเป็นจุดที่เรารับน้ำเข้าสู่คลองชัยนาทป่าสัก วันนี้เรารับอยู่ที่100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ 8.6 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ในส่วนของคลองชัยนาทอยุธยาครับ เรารับอยู่ที่30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ 2.6 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ทีนี้เราต้องมาดูมาพิจารณาต่อว่าที่เรารับ100ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีเนี่ยเรามีปัจจัยที่ใช้ในการพิจารณาอยู่2ปัจจัยด้วยกันครับคือ1เราต้องพิจารณาลักษณะทางกายภาพของคลองครับ คลองส่งเนี่ยลักษณะทางกายภาพเนี่ยต้นคลองเราจะออกแบบไว้ กว้าง
กว้าง
กว่าลักษณะกายภาพของปลายคลองเพราะอะไรครับพอเรารับน้ำเข้ามาเนี่ยเราต้องมีการส่งน้ำระหว่างทางเพื่อเข้าที่เพาะปลูก แต่ในช่วงฤดูฝน อย่างณตอนนี้ครับ ระดับน้ำหรือน้ำในระบบของเราไม่ว่าจะเป็นคลองส่งคลองระบายนี่ก็เต็มไปด้วยน้ำอยู่ในระดับที่ full supply แล้ว
ตอนนี้นะ
ครับถ้าเรารับน้ำเข้าไปก็จะส่งผลกระทบต่อ ระดับน้ำในคลองเช่นไหลข้ามคันคลองไป ส่งผลต่อพื้นที่ชุมชนพื้นที่การเกษตรรวมถึงทางสัญจร นั่นก็หมายความว่าเราถึงต้องออกแบบ ต้นคลองเนี่ยกว้างปลายคลองแคบเพราะเราต้องมีการส่งน้ำแต่ในกรณีที่เราไม่สามารถส่งน้ำ เข้าสู่ระบบได้อย่างในช่วงฤดูฝนอย่างนี้ เราจุดที่เราจะต้องพิจารณาคือจุดด้านท้ายครับการระบายคลองชัยนาท ป่าสักเนี่ยนะครับเรามีจุดท้ายที่เราจะใช้ในการพิจารณาคือปตรเริงรางซึ่งอยู่ด้านท้ายศักยภาพในการระบายของปตรเริงรางหรือประตูระบายน้ำเริงรางนี่คือ 130 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ ครับแต่จากนี้ตั้งแต่ประตูมโนรมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรื่อยมามันมีกี่ประตูก่อนจะถึงเรืองรางนะฮะ
ถ้ารวมประตูมโนรมด้วยมีอยู่4ประตูครับ
4ประตูนะฮะมีอะไรบ้างครับ
ครับ ห่างไป40 กิโลเมตรนี่คือปตรช่องแค
ช่องแค
ครับห่างไปอีก40 กิโลเมตรคือปตรโคกกระเทียม
โคกกระเทียม
ครับอีก40 กิโลเมตรก็คือปตรเริงรางนะครับ
อันนี้ช่องแคนี่อยู่ลพบุรีหรือสระบุรี
ช่องแคนี่อยู่ตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับโคกกระเทียมนี่อยู่ที่จังหวัด
นครสวรรค์นะฮะ 4 ประตู
ลพบุรี
ลพบุรี
อำเภอโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรี
ครับเรืองรางอยู่
นะครับเริงรางอยู่สระบุรี
สระบุรีนะฮะ เพราะฉะนั้น น้ำที่ไหลมาก็มาลงหน้าเขื่อนพระราม6
ครับหน้าเขื่อนพระรามหก
มาบรรจบกับ
แม่น้ำป่าสักครับแม่น้ำป่าสัก
แม่น้ำป่าสัก ซึ่งมาจากท้ายเขื่อน
ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ
ก็ณตอนนี้เห็นบอกว่า ไอ้ทุ่งตะวันออกใช่ไหมฮะของโคกสำโรงของบ้านหมี่เนี่ย น้ำมารออยู่เต็มแล้ว
ครับ
พร้อมที่จะไหลลงและไหลลงไปแล้ว
ไหลลงมาแล้วครับ
อ๋อ
นั่นคือปัจจัยที่2ที่ผมนำเรียนปัจจัยแรกคือลักษณะทางกายภาพของคลอง ปัจจัยที่2คือสถานการณ์น้ำภายในพื้นที่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ทุ่งฝั่งซ้ายคลองชัยนาทป่าสักเนี่ยก็เต็มไปด้วยน้ำซึ่งทุ่งฝั่งซ้ายคลองชัยนาทป่าสักเราเปรียบเสมือนได้แก้มลิงธรรมชาติ แก้มลิงธรรมชาติคือทางด้านบนของทุ่งตรงนี้ครับจะเป็นอำเภอโคกสำโรงโคกเจริญนะครับ หนองม่วงนะครับอำเภอสะโบด
อืม
ซึ่งพื้นที่สูงสุดกับต่ำสุดของทุ่งเนี่ยต่างกัน70 เมตร
อืม
นั่นก็หมายความว่าถ้าน้ำปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยก็จะไหลหลากลงมาสู่บริเวณทุ่งแล้วก็จะมาปะทะกับคันคลองชัยนาทป่าสัก
อืม
นะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่อยู่ 72,680 ไร่นะครับหากมีปริมาณน้ำเต็มพื้นที่ก็ประมาณ160 ล้านลูกบาศก์เมตร
อืม
ตอนนี้นะครับจากการสำรวจล่าสุดเนี่ยมีน้ำ ที่ไหลบ่ามา ขังอยู่บริเวณทุ่งฝั่งซ้ายเนี่ย70 ล้านลูกบาศก์เมตร นั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงรับน้ำที่ปตรมาลม100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะอะไรครับเราต้องเร่งระบายน้ำจากทุ่งฝั่งซ้ายเนี่ยซึ่งเริ่มส่งผลกระทบต่อ พื้นที่ชุมชนและทางสัญจรของพี่น้องประชาชนเราระบายอยู่ที่ 40-50 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
100 บวก 50 เป็น 150 ซึ่งเราถ้าเราดูแล้วเนี่ยเกินศักยภาพของปตรเรืองรางแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่างทางก็มีการรับเข้าระบบรับได้บ้างเราก็พยายามผ่องเข้าไป
อ่า
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เริงรางเนี่ยเต็มศักยภาพเราระบายอยู่ที่126 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเต็มศักยภาพของการระบาย ด้านท้ายของคลองก็คือ130 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเราระบายอยู่126ก็คือถือว่าเต็มศักยภาพ
ตอนนี้นะ
ถ้าเรารับมากกว่า 100นั่นก็หมายความว่า
อ่า
ด้านท้ายนี้จะเริ่มประสบกับปัญหาครับ
อ่า
น้ำอาจจะล้นตลิ่งไปส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชน
อืม
ทางสัญจรรวมถึงพื้นที่การเกษตรของประชาชนบริเวณนั้นได้ครับ
ครับตรงเริงรางเนี่ยมันมีอำเภออะไรบ้างครับตรงเนี้ยที่เขาถ้าเกิดเราปล่อยน้ำไปมากกว่านี้พวกนี้เขาจะต้องเดือดร้อน
อันนี้ก็จะเป็นอำเภอ
สระบุรีฮะใช่ไหม
ครับก็มีอำเภอดอนพุธมีอำเภอ
อ๋อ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 
ครับของอำเภอสระบุรีรวมถึง อำเภอเมืองสระบุรีนะครับ
อ๋อ
อำเภอแก่งคอย
อ๋ออ๋อ
คลองเพียวเสาให้บริเวณนี้จะได้รับผลกระทบทั้งหมด
มันก็เป็นที่ต่ำด้วยนะ
เป็นที่ต่ำด้วยครับ
อ่าอ่าเพราะนั้นก็ ปล่อยไปได้ประมาณนี้
ครับ
แต่ทีนี้ ถ้า ฝนฟ้ามันเกิดมีมากกว่านี้
ครับ
ยุ่งละ
ครับ
<laughs> แต่นี่เราทำเต็มขีดความสามารถของการบริหารจัดการ
ครับ
เนาะ ไม่ให้มันไปกระทบ กับพี่น้องประชาชน
ครับ ในกรณีถ้ามีฝนเพิ่มเติมมาอีก
ครับ
นะครับเราก็เตรียมความพร้อมไว้ตอนนี้ครับการระบายท้าย ของปตรเรืองรางที่เรารับมาจากปตรมลมในเข้าสู่คลองชัยนาทป่าสักเนี่ย หน้าเขื่อนพระราม6เนี่ยตอนนี้เราก็พร่องน้ำรอครับ เรารักษาระดับน้ำหน้าเขื่อนพระราม 6 อยู่ในเกณฑ์บวก 6.5 ถึง 6.8 เมตรรทกหรือระดับทะเลปานกลางนะครับเพื่อที่จะให้มีพื้นที่หน้าเขื่อนพระราม 6 เนี่ยส่วนหนึ่งที่จะรองรับน้ำที่เราจะระบายจากท้ายปตล.ลงรางรวมถึง ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปัจจุบันเนี่ยเราระบายอยู่วันละ 400,000 ลูกบาศก์เมตรต่อ 400,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และในอนาคตเราจะเพิ่มขึ้น เป็น 50 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับก็จะประมาณ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันประมาณนะครับซึ่งจะมาเติมหน้าเขื่อนพระราม 6 ตอนนี้เรา ระบายท้ายเขื่อนพระราม 6 เนี่ยประมาณ 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งเป็นการพร่องน้ำรอการระบายทั้งท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์รวมถึงท้าย คลองชัยนาทป่าสักทั้งนี้เราก็ไม่ประมาทครับในทุ่งฝั่งซ้ายคลองชัยนาทป่าสักเนี่ยในกรณีที่ถ้ามีฝนตกเพิ่มนะครับเราก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องเครื่องสูบน้ำไฮโดรโฟซึ่งมีศักยภาพสูบน้ำได้3ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเราเตรียมความพร้อมไว้3เครื่องก็สามารถสูบได้9ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีผนวกกับสถานีสูบน้ำเนี่ยเรามีสถานีสูบน้ำเนี่ย6สถานีมีศักยภาพในการสูบประมาณ16ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีรวมแล้วเนี่ยเราสามารถสูบน้ำได้ 24-25 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในกรณีที่ฝนตกหนักแล้วมีน้ำเต็มพื้นที่ทุ่งฝั่งซ้ายของชัยนาทป่าสักครับ
ครับเอาออกมาทีนี้น้ำออกมาลงคลองมันก็ต้องไปทางนี้ของมันอยู่ดีนะ
ครับ
ทางท้ายก็ต้องกระทบอยู่ดี
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นณตอนนี้ไอ้เรื่อง เอลนิโยที่ว่าแล้งนี่ปิดประตูไปแล้ว
ครับ
เรามาดูเรื่องว่ามันจะ
เกิดอุทกภัยนะครับเน้นเรื่องของอุทกภัยในพื้นที่นะครับ
มาก
ส่วนขอต่อนิดในเรื่องฤดูแล้งเนี่ย
แต่ว่า ครับ
ในปีหน้าเราคาดว่าน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์คงจะเต็มศักยภาพ 960 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับปีหน้ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า สถานการณ์ของเอลนิโยเนี่ยจะรุนแรงขึ้น จะขาดน้ำในช่วงฤดูฝนแล้วก็ฤดูแล้งด้วย
ครับ
เราก็คาดว่าน้ำปริมาณนี้เราเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศและดำน้ำเพราะฉะนั้นเรากรมชลประทานขอยืนยันว่านะครับในเขตสำนักงานชลประทานที่ 10เนี่ยน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเรามีเพียงพอแน่นอนครับครับ
นะครับ ตอนนี้ก็ระวังอย่างเดียวคือ เรื่องภัยท่วมนะ
ภัยท่วมครับ
ภัยท่วม
แล้ง
หมดห่วง
หมดห่วง ได้ฟังข้อมูลที่เขาบอกแล้วเนี่ยสบายใจขึ้นไหมครับ
สบายใจครับ สบายใจครับ <laughs> ไม่เครียดครับไม่เครียด <laughs> ไม่เครียด
สบายใจแน่นะ
สบายใจครับ <laughs> ข่าวไปนี้ก็ดีด้วยเขียวชอุ่ม <laughs> ดีกลัวน้ำท่วม
โอเค
<laughs> ครับครับขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านมั่นใจ
สำนักงานชลประทานที่ 10
ก็อีกอัตลักษณ์หนึ่งของพี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทก็คือ แล้ววันนี้พี่น้องก็เอาส้มโอมาให้เราได้ชิมกันนะครับอ้าวผอ.ชิมก่อน แล้วคน ถือส้มโอก็น่าแชล่มแช่มช้อยนะ นะ
สรุปว่าส้มโอเมืองชัยนาท
สุดยอดส้มโอ มาเมืองชัยนาททั้งทีถ้าไม่ได้กินส้มโอถือว่ามาไม่ถึงใช่ไหมครับ
มาไม่ถึง
อ้าวชนกันหน่อยครับติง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 โอ้โห
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง